วันนี้กระผมนำเสนอ สูตรเด่นบนล่าง มุมแดงมุมน้ำเงิน แชมป์ชิงแชมป์นะครับ ขอฝากคำเตือนโปรดพิจารณาในการรับชมเป็นสื่อกลางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นรับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
อยากจะโจ กับน้องเหลือเกินเห็นแล้วช่างงามเพลิด เธอสวยเหลือเกินละขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะเมื่อเห็นเธอเดินละขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ หน้าตาเธอก็จิ้มลิ้ม ยามยิ้มเธอก็น่ารัก ใครเห็นอยากเข้าไปทักว่าเธอน่ารักน่ารักจริงเว้ยขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะอยากจะโจ กับน้องเหลือเกิน
ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะพี่อยากจะโจ๊ะกับน้องเหลือเกินเสียงร้องของพงษ์พันธ์พารวยนั่นเอง ชื่อนักร้องว่า พันพาเจริญเพลงขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะนะครับ วันนี้กระผมนำเสนอนำเสนอ เด่นบนมุมแดงมุมน้ำเงินประทะแชมป์ชิงแชมป์นะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านติดตามด้วยนะครับ งวดที่แล้วงวดที่แล้วก็ได้หนึ่งห้าหนึ่งห้า ล่างตรงๆเลยไม่ต้องกลับเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องแม่เอาบองประโอน เรามาติดตามกันต่อเรามาติดตามกันต่อนะครับสำหรับ เด่นบนชนแล้วมานะครับเด่นบนชนแล้วมา บนล่างบนล่างเน้นเน้นว่าบนล่างนะครับ ก่อนที่จะชม ต่อนะครับขอฝากงานบุญงานกุศลให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านได้รับทราบนะครับ กระผมได้ ทำบุญให้กับหลวงปู่สวงนะครับ อายุครบรอบเก้าสิบเก้าปีเต็มนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่มีจิตใจศรัทธาในพระพุทธศาสนาร่วมบุญร่วมกุศลกับผมก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าท่านมีความศรัทธาต่อครูบาอาจารย์นะครับขอให้ทุกท่าน มาร่วมทำบุญครบรอบ หลวงปู่สวง อายุ เก้าสิบเก้า ปีเต็มนะครับ ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ ขอให้ทุกท่านไปร่วมบุญร่วมกุศลกันหรือฝากปัจจัยมาทำบุญนะครับ ผมจะ ลิงก์ไว้ที่ใต้ลิงก์นี้นะครับ ฝากชื่อบัญชีธนาคารนะครับ ถ้าหากว่าท่านมีโชคมีลาภแล้วเรามาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ ยังไงยังไงขอฝากฝากบุญฝากกุศลให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับ อย่าลืมอย่าลืมนะครับ อายุหลวงปู่สวง เก้าสิบเก้า ปี เก้าแปดเก้าเก้า นะครับ อายุอายุท่านนะครับ ชมต่อเลยชมต่อกันเลยนะครับ ครับเรามาชมกันเลยนะครับ เรามาชมกันเลยสูตรเด่นบนล่างนะครับ มุมแดงมุมน้ำเงินประทะแชมป์ชิงแชมป์นะครับ เรามาชมย้อนหลังกันเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องแมวบางโปนนะครับ งวดที่ออกแปดศูนย์เจ็ดมุมแดงมุมแดงได้เจ็ดเก้าศูนย์นะครับ มุมน้ำเงินออกเจ็ดเออได้เจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสองศูนย์ปรากฏเลข สองตัวออกมาศูนย์เจ็ดนะครับนี่เนี่ยศูนย์นี่เจ็ดนะครับได้เจ็ด เจ็ด เจ็ดสองเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสองเก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์สองศูนย์ศูนย์นะครับ ก็ออกศูนย์เจ็ดนะครับ งวดที่ออกหนึ่งเจ็ด มุมแดงได้ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสองมุมน้ำเงินได้สี่เจ็ดแปดนะครับ ปรากฏเลขหนึ่งก็เลขเจ็ดเข้ามาเลขหนึ่งนะครับเลขเจ็ดนะครับได้ห้าสี่ห้าเจ็ดห้าแปดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดนี่นะครับเข้ามาหนึ่งแปดสองสี่สองเจ็ดสองเก้าเก้าชุดเท่านั้นนะครับสองแปดนะครับพูดผิดนะครับ งวดที่ออก สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้ามุมแดงได้หนึ่งเก้าศูนย์มุมน้ำเงินได้เจ็ดหนึ่งสี่ปรากฏ เลขศูนย์ก็เข้ามาที่หลักสิบหลัก สี่เข้ามาที่หลักร้อยนี้โดนโต๊ดนะครับโดนโต๊ดนะครับ โดนโต๊ดโดนโต๊ดนะครับ งวดต่อไปออกห้าเก้าสี่ ห้าเก้าสี่มุมแดงได้ห้าแปดเก้ามุมน้ำเงิน ได้สี่ห หกเจ็ด สี่หกเจ็ดนะครับ ได้ห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ด แปดสี่แปดหกแปดเจ็ดเก้าสี่นะครับออกเก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ดนะครับ ออก แปดห้าแปดสามห้าแปดสามนะครับห้าแปดสามมุมแดงได้สามสองแปดมุมน้ำเงินได้แปดเจ็ดเก้ารวมกันแล้วได้สามแปดสามเจ็ดสามเก้าสองแปดสองเจ็ดสองเก้า แปดแปดแปดเจ็ดแปดเก้าปรากฏว่า แปดสามสามแปดก็มานะครับเนี่ยนะครับสามแปดแปดสามนะครับสามแปดอันนี้โดนโต๊ดนะครับโดนโต๊ดแตกซื้อหวยต้องกลับไม่กลับตับแตกตายแน่นะครับ งวดที่ ออกสามสามสองสามสามสองนะครับสามสามสองนะครับมุมแดงได้เจ็ดสองเก้ามุมน้ำเงินได้สามห้าหก ได้เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดหกสองสามนะครับสองสามสามสองนะครับสองห้าสองหกเก้าสามเก้าห้าเก้าหกนะครับ เก้าหกนะครับเลขสามนะครับเลขสามเลขสามมาทั้งบนและล่างนะครับ งวดที่ออกเจ็ดศูนย์สามมุมแดงได้เจ็ดสองห้ามุมน้ำเงินได้หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งสองห้าสองเจ็ดห้าหนึ่งห้าห้าห้าเจ็ดนะครับปรากฏว่า เจ็ดห้ามาล่างนะครับเจ็ดห้ามาล่างบนก็ได้เจ็ดนะครับบนก็ได้เจ็ดติดเจ็ดศูนย์สามนะครับถูกต้องนะครับบนล่างนะครับงวดที่ออก หกเก้านะครับออกหกเก้านะครับ มุมแดงได้ สองแปดหกมุมน้ำเงินได้แปดเก้าศูนย์ สองแปดสองเก้าสองศูนย์แปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์หกแปดหกเก้าหกหก ศูนย์นะครับปรากฏหกเก้าก็เข้ามาผมย้ำไว้ที่หกเก้าหกเก้านะครับหนึ่งตุลานะครับมาตรงๆนะครับ อันนี้ก็ เป็นผลจากการย้อนหลังนะครับออกนี่งวดที่แล้วจำได้ดีนะครับงวดที่แล้วจำได้ดีนะครับมุมแดงได้เจ็ดหนึ่งสามมุมน้ำเงินได้หกห้าแปดหกห้าแปด เจ็ดหกเจ็ดห้าเจ็ดแปดหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งแปดสามหกสามห้าสามแปดนะครับปรากฏ เลข หนึ่งห้าก็มาตรงๆนะครับล่างนี่มาล่างนี่มาบนอันนี้มาล่างนะครับ มันถูกต้องตามที่เราเดาไว้นะครับ งวดต่อไปงวดต่อไปนี้นะครับงวดต่อไปนี้นะครับหนึ่งก็เข้ามาที่หลักร้อยนะครับนี่ หลักร้อยหลักร้อยนะครับออก หนึ่งศูนย์หกนะครับหนึ่งศูนย์หกนะครับ เนี่ยนี่ก็โต๊ดนะครับได้โต๊ดด้วยนะครับ ได้โต๊ด งวดต่อไปนี้งวดต่อไปนี้งวดต่อไปนี้จะได้อะไรนั้นขอให้ท่านผู้ชมมาติดตามนะครับมาติดตามกันเลยลุ้นลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อนะครับพ่อแม่พี่น้องหวังว่า งวดนี้คงไม่พลาดอีกนะครับคงไม่พลาดกันแน่เลยเพราะงวดที่ผ่านมาก็ถูกกันในระนาดนะครับ อะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เห็นไม่เป็นอย่างที่คิดสิ่งที่คิดไม่เป็นอย่างที่เห็นถ้าอยากจะรู้ สิ่งไหนจงทำสิ่งนั้นเถิดจะรู้ในตัวตนที่แท้จริงนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ต้องกลับด้วยนะครับถ้าไม่กลับตับแตกตายโบราณเขาว่าอย่างนั้นนะครับ งวด นี้มุมแดงได้มุมแดงได้ สามนี่ปากกาแดงเลยนะครับสาม เก้า เจ็ดนะครับสามเก้าเจ็ดนะครับ มุมน้ำเงินมุมน้ำเงินน้ำเงินเราต้องเอาน้ำเงินนะครับขอให้มาตรงๆไม่ต้องโต๊ดไม่ต้องนั่นนะครับให้มาเต็งๆได้ ห้านี่ แปด เก้าเนี่ยตรงกับวันเกิดลุงปูเลยและอายุลุงปูเลยนะครับเนี่ยเก้าเก้านะครับเดี๋ยวเราจะมารวมกันตรงนี้นะครับเราจะมารวมกันเลยเราจะเอาของใหม่เนี่ย เอามาเยี่ยมเยี่ยมเลยเปิดบริสุทธิ์วางงันเถินนะครับ นะครับนี่ได้ สามเก้าเจ็ดนะครับมุมแดงสามเออต้องเอาปากกาแดงเสร็จแล้ว สาม เก้าเจ็ดสาม เก้า เจ็ดตัวใหญ่ๆนะครับเนี่ยเจ็ดนะครับตัวเลขจะไม่สวยนะครับมุมน้ำเงินห้าแปดเก้า ห้า แปด เก้าเดี๋ยวย้ำอีกทีห้าแปดเก้านะครับเอาเอาน้ำเงินมาเขียนนะครับห้า แปด เก้าเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยว่ามันจะได้อะไรนะครับ สาม ห้า สาม แปด สามเก้า เก้าห้า เก้า แปด เก้า เก้านี่นะครับเก้าเก้านี่คืออายุครบ เก้าสิบเก้าปีลุงปู่สวงนี่นะครับผมคิดว่ามันจะมานะครับ ไม่มาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เจ็ดห้านะเจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับนี่ เจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับเราจะมาตัวไหนจะมาตัวไหนกันแน่เราจะมาดูกัน เรามาดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะได้เลขอะไรกัน เรามาดูกันซะเลย จะมาล่างหรือจะมาบนนะครับถ้ามาบนนะครับมาบนนี้นะครับหลักสิบเนี่ยนี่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  นี่หลักสิบที่ออก สอง สามสี่หกเจ็ดนะออกหกเก้านะหลักสิบ หลักสิบออกศูนย์หกก็ได้แปด เก้าศูนย์สองสามนะครับ งวดนี้หลักสิบหลักสิบได้ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์เราจะมาดูสิว่ามันจะชนตัวไหนนะครับ ห้าเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ มันได้ เลขเก้า เก้ากับเจ็ดนะครับเก้ากับเจ็ดนะครับเก้ากับเจ็ดเรามาดูหลักหน่วยกันนะครับ เรามาดูหลักหน่วยกันเลยเราจะมาดูหลักหน่วยกันเลยว่าได้เลขอะไร นะครับหลักหน่วย เดี๋ยวค้นดูก่อนเพราะเยอะแยะคำแพคำพายเลยสูตรแต่ละสูตรนะครับ มันเยอะหลง ไปโน่นลงไปนี่เรื่อยเปื่อย เออไม่รู้จะทำยังไงนะครับ หลักหน่วยหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนะครับ ออกหกเก้าได้เจ็ดเก้าสามสี่หกนะครับออกศูนย์หกหลักหน่วยได้หกเจ็ดแปดสองสามห้า หลัก หน่วยออกที่จะถึงนี้หนึ่งพฤศจิกายนหกห้านี้สองสามเจ็ดเก้านะครับสองสามเจ็ดเก้าเดี๋ยวจะมาเทียบดู ว่ามีอะไร มีเก้านะครับมีเก้ามีเก้าตัวเดียวนะครับเนี่ย มันจะมาอย่างนี้หรือเปล่าครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกาไว้ก่อนกาไว้ก่อนดีกว่านะครับเก้าแปดเนี่ยเก้าแปด เก้าเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับผมผมหวังว่ามาแค่นี้หลักร้อย ส่วนหลักร้อยนั้นนะครับหลักร้อย ได้ สามเก้าสามเก้าสามห้าหก เก้าสามห้าหกเก้าสามก็มีเลขเก้ากับเลขสามนะครับเนี่ยเลขสาม เลขสามกับเลขเก้า เลขห้าเนี่ยนะครับหลักร้อย เขียนว่างี้ร้อยนะครับเก้า สามห้า หกนะครับเก้าสามห้าหกเพราะฉะนั้นได้เลขเก้านะครับเก้า สาม ห้า เก้าสามห้านะครับขอให้ท่านพิจารณานะครับว่ามันถูกต้องหรือไม่ขอให้พ่อแม่พี่น้องไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะครับ ฝากเรื่องบุญเรื่องกุศลนะครับ ทำบุญเริ่มตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่เก้าอายุครบรอบของหลวงปู่สวงเก้าสิบเก้าปีนะครับเก้าสิบเก้าปีนะครับ มันจะ เริ่มตั้งแต่เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้านะครับ เพราะอายุต่อเนื่องนะครับ คิดว่าพ่อแม่พี่น้องถ้าถูกลอตเตอรี่กันฝากปัจจัยมาทำบุญกับร่วมกับผมก็ได้นะครับ ส่วนหลัก ร้อยได้เก้าสามห้าหก เก้าสามห้าหกนะครับ ยังไงยังไงก็ ให้พ่อแม่พี่น้องซื้อลอตเตอรี่นะครับซื้อลอตเตอรี่เธอลอตเตอรี่กลับด้วยนะครับบนล่างบนล่างโอ้ยลืมว่าล่างได้อะไรงวดนี้ ล่างได้อะไรนั้น ล่างหลักสิบได้หนึ่งสี่ แปดเก้าหนึ่งสี่นะครับหนึ่งสี่แปดเก้ามีแต่เลขเก้าอย่างเดียวนะครับเนี่ยเลขเก้าเก้ามันมาแรงจริงๆส่วน หลักหน่วย หลักหน่วยได้สองสี่เก้าศูนย์ สองสี่เก้าศูนย์ก็มีเก้าอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเก้า เก้า น่ะมันเก้าเก้ามั้งท่านผู้ชมเออ ผมก็งงเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นเก้านะครับ เก้าเก้าอย่างนี้ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณาในการรับชมด้วยนะครับขอให้ปังปังปังนะครับผมคิดว่าเก้าแปด เก้าเก้าก็ได้เป็นไปได้เพราะอายุหลวงปู่สวงนะครับ งวดนี้ ขอให้ปังปังสักทีหนึ่ง ทั้งบนทั้งล่างนะครับผมก็ได้ทำใบสีถวายหลวงปู่สวงนะครับ ทำบุญทำกุศลที่วัดกุเลนพรหมเทพอำเภอกุเลนจังหวัดพระวิหารที่กัมพูชาบ้านเกิดของหลวงปู่สวงนั่นเองนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี มีแต่ความร่ำรวยร่ำรวยตลอดไป สวัสดีครับ